จะมาได้หายเราเจ้าคือขายขี้ที่ใส่เจ้าคือเป็นคนขี้ที่แต่ไม่ไง
ไปว่าให้เล่านั่น
วายเรา
<coughs> ผู้เฒ่านี่ผู้เฒ่าเฮารู้จักอยู่บ่
ผู้สาวบ่ฮู้จัก
แต่ว่าหั้นได้ไปซื้อน้ำเพิ่น
บ่ได้ไปซื้อน้ำเพิ่น
อืม
ภาษานั่นไปเอาอันอยู่เทิงเฮือนพุ่นใดน้ำเพิ่นนั่นได้ลงมาจากเทิงเฮือนพุ่นใดย่างลงบันไดเก้าขั้นลงมานั่น
บ่ โอ้ โอ้บันไดเข้าคัน
เออบันไดเก้าขั้นจื่อได้พร้อม
อืม
แต่ว่าคนเฒ่าผัวเมียนี่ บ้ากูฝันเลขตัวนี่ก็เลยว่าฝันเลขแท้ๆล่ะ
เฒ่าอีหลีบ่ป้า
เฒ่า เฒ่า80 90นั่นล่ะคนเฒ่าผัวเมียนั่น
โอ้ก็ถือว่าเฒ่าอีหลีครับท่านผู้ชม
ได้ข้าวสารจังว่าก็ตีเป็นเลขสิตีเป็นเลขหยังก็จังว่า คิดว่าฝันเลขแน่นอน
ซื้อวันนี้ป้า
แต่ว่าเลขเก้ามีเด้
แม่นอยู่เก่าน่าจะมีผู้เฒ่า
ในฝันนี่
แต่ว่าที่ป้าไปซื้อเพิ่นนั่นซื้อจักบาท
ซื้อจักบาทก็บ่ฮู้ว่าซื้อจักบาทก็ฮู้
รู้จักบ่ แต่ว่า ซื้อรู้จักแต่ว่าซื้อหลาย
แต่ว่าซื้อเพิ่นในฝันนั่นซื้อหลายเติบเจ้าคือสิให้ข้อยน้อยแท้แม่ใหญ่
เออ
เจ้าก็ให้ข้อยหลายๆเนี่ยเป็นหยังข้าวนั่นเจ้าคือสิขายขี้ถี่แท้
<laughs> ป้าได้จมน้ำเพิ่น
เออ <laughs> เพิ่นก็เลยเอามาให้อีกลูกเพิ่นก็เอามาให้อีก
อ๋อลูกเพิ่นบ่ตักบ่ตึม
เจ้ายกมาให้ข้อยโลดน่ะข้าวเครื่องกระสอบปุ๋ยนั่นเราก็เลยเอาให้เครื่องกระสอบปุ๋ยเขาน่ะ
อืม
ข้าวสาร
โอ้บอกเพิ่นว่าเอามาโลดเครื่องกระสอบปุ๋ยเพิ่นก็ให้
เออบอกเองเลยเพิ่นก็เอาให้ ก็ได้แบกมา
อืม
ได้แบกมาบัดนี้ก็ฮู้เมื่อ
อ๋อ
จังว่าข้าวสารนี่สิตีเป็นหยัง
เก้าค่ะ
โอ้ข้าวสารบ่รู้จักเด้อ
ข้าวสารสิตีเป็นหยังสารก็สี่บ่
บ่เที่ยง
ข้าวสารก็สี่
บ่เที่ยงตีบ่เป็นเนาะครับท่านผู้ชมแต่ผู้เฒ่านี่มีเก่าคักๆแล้วว่าผู้เฒ่านี่
สี่ 492
เป็นหยังว่า492
หนูว่า
ผู้เฒ่าก็เก้าคนสองคนก็เป็นสอง
โอ้
เลขนี้92
โอ้
92ก็มีแม่นอยู่แต่ว่าข้าวนี่
492
ข้าวหนูว่าบ่เก้าก็หนึ่ง
ว่าแล้วแต่คนแปลเด้
ข้าวสารบ่
ข้าวสาร
บ่รู้คือกัน
ข้าวสาร
แม่นค่ะแต่ว่าก็แล้วแต่ป้า
แล้วแต่คนแปลคือกันเนาะเราก็บ่จักแต่ว่าป้าน่ะว่าเป็น492ว่าผู้เฒ่าสองคน
ผู้เฒ่าสองคน
อืม สำคัญอยู่เด้ครับท่านผู้ชมผู้เฒ่านี่งวดนั้นก็ผู้เฒ่ากับป้ามาสามคนใส่เข้าตอนนั้นมันก็อิหยังออกเก้าเก้าหยังคือตอนนั้นเนี่ย93นี่ตัวบ่แม่นบ่
3993นั่นล่ะ
เนาะออก93นั่นตัวตอนนั้น ตรงเป๊ะเลย
ป้าเว้าให้หนูฟังใหม่แหน่หนูฮอดแต่มา ตั้งแต่แรกอะนะป้าฝันว่าจั่งใดนะคะ
<laughs>
แต่แรกมื้อใด
ที่ว่าฝันนี่แหละเว้าตัวนี้
อ๋อ
หนูมาบ่ทันตอนแรก
อันใดก็บ่เข้าใจเด้ที่เว้านี่ แรกใด
บ่ ที่ป้าฝันนี่ที่ป้าเว้าแต่ว่าเว้าช่วงแรกให้หนูฟังแหน่
อ๋อ อ๋อ ป้าฝันมื้อพ่อเทืองมา พ่อเทืองมาแล้วพ่อเทืองกลับเมื่อบ้านกลางคืนมาป้าก็ฝัน
ค่ะ
ฝันว่าไปขอซื้อข้าวสารคนเฒ่า แม่ใหญ่ให้ข้อยขอซื้อข้าวสารเจ้าไปหุงแหน่ข้อยบ่มีข้าวหุง เพิ่นก็เลยขอดข้าวออกมาให้เพิ่นก็ให้บ่หลาย
ค่ะ
ป้าก็เลยให้เพิ่นว่าแม่ใหญ่เจ้าคือสิขายขี้ถี่แท้ข้าวนั่น
ขายขี้ที่พร้อม
ขายขี้ถี่ให้น้อยแท้ข้าวข้อยซื้อเจ้าตั้งหลายบาทเจ้าก็ให้ข้อยหลายๆแหน่เป็นหยังแม่ใหญ่
ค่ะ
เพิ่นก็ไปเอามาให้ใหม่ ไปเอามาให้ใหม่บัดนี้ลูกเพิ่นก็ตักมาแถมอีกลูกเพิ่นนั่นลูกสาวเพิ่น
ค่ะ
ก็ เจ้าก็ให้ข้อยเบิดกระสอบปุ๋ยนี่โลดแม่ใหญ่ข้าวในกระสอบน่ะ เพิ่นก็เลยยกให้ทั้งกระสอบปุ๋ยนั่นมันมีอยู่ข้าวครึ่งสอบ
ค่ะ
ป้าก็เลยว่า จั่งใดก็เป็น2992แน่นอน ถ้าฝันบ่ตั๋วเดะ
2992 ค่ะ
ก็ผู้เฒ่าสองคนเนาะ
ผู้เฒ่าก็เป็น ผู้เฒ่าสองคนก็เป็นสอง
ผู้เฒ่าก็เก้าสองก็คือสองแม่นอีหลี
แม่น ในความฝันนี่ป้าได้เบิ่งจำนวนเงินที่เจ้าของซื้อไปบ่ว่าซื้อจักบาท
ก็รู้แต่ว่าซื้อแต่ว่าบ่รู้ว่าจำนวนเงินจักบาทมันบ่รู้ตัวนี้
โอ้รู้แต่ว่าซื้อ
ในฝันนั้นรู้แต่ว่าซื้อหลาย
โอ้
เข้าใจแต่ว่าซื้อหลายแต่บ่รู้จักว่าจำนวนเงิน
บ่รู้ว่าจำนวนเงินจักบาทเข้าใจว่าแต่
ป้าว่า
อืม
ซื้อหลาย
ที่ป้าว่า ข้าวนี่เป็นสี่แม่นบ่คะสี่
ข้าวสารสารก็สี่แล้วเว้ย
สารก็สี่492
492
หนูคิดว่าหนูฟังเบิ่งใหม่เมื่อกี้
เอาฟังความเห็นไอ้มิน
ก็ อาจจะมีสี่เข้ามานำเพราะว่า ลูกสาวของเจ้าของ
ลูกสาวเราเป็นผู้หญิงเนาะ
แม่นลูกสาวเป็นแม่หญิงแล้วก็เป็นลูกสาวอีกแถมข้าวมาให้ก็แสดงว่าต้องมีเลขสี่แถมเข้ามา
แม่น เออ
สาวก็สี่ลูกสาวแม่หญิง
เออคือ
เพิ่
ก็สี่
นอัน แม่เพิ่นให้ข้าวเฮาน้อยบัดนี้ก็ป้าก็เลย ทวงเพิ่นว่าเป็นหยังคือขายขี้ถี่ขายน้อยแท้
ขายขี้ที่
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเอามาให้อีกข้าวสารนั่น
ลูกสาวมาให้
ลูกสาวเพิ่นได้บาดนี้เอามาให้แม่หญิง
เป็นแม่หญิง น่ะแม่หญิงก็สี่
เออ
ลูกสาวก็สี่
49 492ในฝันนี่คิดว่า
แถมเขามาให้
นี่เลขมัก
ไอ้มินว่าไอ้เว้าก็มีความคิดเห็นที่ถูกต้องอยู่เด้ครับท่านผู้ชม แม่หญิงนี่เพิ่นก็จะแปลเป็นนามสี่เนาะผู้เฒ่าก็คือเก้าสองคนก็คือสอง
เอิ้นว่า ต้องเอิ้นว่าน่าเป็นไปได้มากกว่า
ก็เลยเป็นแม่นก็เลยน่าเป็นไปได้ครับก็492เพราะว่าแถมมาอีก
บัดนี้ บัดทีนี้นอนลงอีกก็ได้เลขอีกได้บาดนี้
ครับ เอาเว้าอีกเอาว่ามันจบโลด
นอนลงอีกบัดนี้ ได้เลขอีกได้ยินนำหูว่า จักไผเพิ่นมาว่า403เพิ่นว่า
403
403
ป้าบ่ได้ฝัน
ฝัน
ฝันแต่ว่าบ่รู้จักว่าคนบอกแต่บ่รู้จักตัว
โอ้ฝัน นอนฝัน
ได้ยินนำหูบ่เห็นคนแต่ว่าได้ยินนำหูว่าคนนั้นบอก
ตน อื ม คนบอกแต่ว่าบ่เห็นตัวตน
ค่ะ ก็คือมาเว้าใส่หูมาเว้ามากระซิบ
ว่า 403 อืม
โอ้อัน430บ่แม่น
เออก็
430
403 43
3003 FC มันก็สิกลับคือเก่าหั่นล่ะ
430เพิ่นว่าได้ยินนำหูนั่น
430นะครับท่านผู้ชม
ได้ยินสองเทื่อก็เลยรู้เมื่อ
อันนี้ป้าเขียนไว้อยู่
อืม
430จำได้แม่นๆเด้อเลขคุ้ม
หนูขอเบิ่งตัวเลขได้บ่คะป้า
มันเป็นมื้อคืนเดียวกันเลยแม่นบ่ป้า
คืนเดียวกันติดต่อกันเลย
อ๋อ มันเป็นคืนที่พอเที่ยงเดินทางมาหาป้าอ๋อยพอเที่ยงก็มาถามอยู่ป้าอ๋อยฝันบ่ป้าอ๋อยก็ฝันมันบ่เป็นตัวเลขเพิ่นว่า พอเที่ยงก็เลยเดินทางกลับเนาะพอเที่ยงกลับป้าอ๋อยฝันในคืนนั้นเลยว่าซั่น
ฝันบ่ฮู้
คืนพอเที่ยงมาเลย มันก็บอกจังนึงมันก็แม่นความป้าอ๋อยอยู่ผู้เฒ่าสองคน สองก็คือสอง ไอ้มินไอ้บอกก็มีส่วนที่ เป็นไปได้ครับผมเพราะว่าเพิ่นแถมข้าวสารมาอีกกับลูกสาวเพิ่นเป็นคนเอาแถมมาให้ มันก็น่าจะมี4เข้ามา ท่านใดชื่นชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งเองเนาะหรือว่าท่านผู้ชมจะแปลนอกเหนือจากพ่อเที่ยงหรือป้าอ๋อยหรือแอดมินไอแปลกะอย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิป มาบอกพี่บอกน้องบอกคนอื่นนำแน่เนาะว่าแสดงคิดว่าเห็นว่าน่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มันจะได้มาประกอบกันเนาะครับผมเนาะว่าเฮากะวิเคราะห์ซอยกันว่าตามตรงซะ
อืม
คือว่าล่ะแต่ป้าอ๋อยนี่ก็เคยฝันจังซี่อยู่ครับ
แสดงความคิดเห็นร่วมกัน
แม่นครั้งหนึ่งที่ป้าอ๋อยฝันว่าปู่กับย่าอายุหลายที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วกับ
มันมากันสามคนมันออก 93
มันออก 90งวดนั้น
0 0 0 0 9 3
903 บ่ เนาะมันออก3ตัวเนาะ มันออก093นี่หยังนี่ล่ะพอเที่ยงจำบ่ได้แต่มันออก 3ตัวมันตรง
093 309 903นี่ล่ะ
แม่นแต่ว่ามันตรงเป๊ะเลยแบบว่าคน3คนไอ้สินะผู้เฒ่าป้าอ๋อยปกติให้เป็นเก้า คน3คนก็คือ3ตายไปแล้วคือ0น่ะนะครับงวดนั้นปรากฏว่าเข้าเต็มๆมีดีครับท่านผู้ชมเนาะป้าอ๋อยนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝันแม่น
เว้าเรื่องฝันนั่นตั้งแต่กี้ฝันแม่นแม่นเด้ เคยฝันเห็นคนเฒ่าเพิ่นมานั่งเฮียงกันสามคน
ครับ
เพิ่นก็ได้ข้าวสารผู้ละขอดละขอดใส่ห่อห่อผ้าห่อแพร
อืม
ก็เลย ซื้อเลข493
อืม
ออกเสย
โอ้ข้าวสารนี่ป้าถึงถือว่าเป็น4แม่นบ่
เคยฝันได้อยู่
อ๋
อ
ด้นละล่ะ
อ
ืม
ได้สามตัวตรงเลยได้งวดนั้นได้20 บาท บ่ได้ซื้อหลาย
อันนี้ จะเป็นความเก่าที่ป้าเพิ่นเคยฝันเพิ่นถึงว่างวดนี้เพิ่นฝันว่าไปซื้อข้าวสารเพิ่นตีให้เป็น493เนาะ
อืม
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมเอาไปชื่นชอบ 492พอเที่ยงบ่ผิด
ตัวนี้มัน คนเฒ่า สองคนมันต้อง92
492กับ430เนาะครับผมเนาะ
คันฝันบ่ตัวเด้
เอาครับผม
มักอยู่ มักอยู่เด้อ92นี่
มัก92แม่นบ่ป้า
มักอยู่
จะมัก92หลายกว่า30แม่นบ่
มัก ก็มัก92หลายกว่า30
ครับผม เอา
อืม
คนมาก็บ่ฮู้ดอกเนาะ
ครับ
ก็แนวฝันก็ เว้าสู่ฟังไปซั่นล่ะก็แนว
ให้เป็น
แม่น
ฝันเนาะ
แนวทางนะคะ
บ่มีไผฮู้ดอก
เออ
ให้เป็นแนวทาง
คันฮู้จั่งซั้นก็รวยล่ะ <laughs> บ่ได้อยู่จั่งซี้ดอก
แต่ป้าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงที่ว่ามาติดตามให้ ก็ยังป้าเว้าไปล่ะครับเพิ่นมัก92หลายกว่า30จะมีเลขอยู่2ชุด 492 กับ 430ไผมักชุดใดตัวใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงเองก็มาขอแค่เป็นแนวทางไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องในแอดมินไอเนาะ
อืมนะคะ แม่นนะคะ
เอาสุดท้ายนี้ขอขอบคุญขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ป้าอ๋อยเนาะครับผมที่แบ่งปันตัวเลขเด็ดๆให้พี่ให้น้องอยู่บ่เศร้า
แนวทางตัวเลขนะคะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขกันมินของเฮาเดี๋ยวเขียนใส่สมุดให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ แต่ว่าสุดท้ายนี่ก็ มันก็อยู่นำดุลพินิจของท่านผู้ชมจะชื่นชอบหรือบ่ชื่นชอบก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะครับผมเนาะ ไปแล้วครับผมไปเบิ่งตัวเลขพร้อมๆกันเลยครับผมครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของป้าฝันแม่นที่เพิ่นฝันคืนเดียว แต่ว่าได้เลข2ชุดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือ 492 กับ 430 ที่เลขป้าว่าเป็น 403แอดมินเฮาได้เขียน 403 แต่ว่าถ้าตัดเลนนี่พอเที่ยงว่าก็น่าจะกลับไปกลับมาอยู่ได้ครับท่านผู้ชมกะ0330เนาะจังซี่ครับ9229ยัง492หรือว่า430ถามป้าอ๋อยเป็นที่เรียบร้อยป้าอ๋อยบอกว่ามัก92หลายกว่า เพิ่นบ่ได้ว่ามัก3ตัวเลยครับเพิ่นว่ามัก92หลายกว่าฉะนั้นแล้วก็ตัดเลนเอาครับผม492นี่ก็ตัดเป็น4994 4224หรือว่า9229จังซี่ก็ได้เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าท่านใดบ่มัก3ตัวเอ้าพอเที่ยงเองกลับมาขอติดตามให้แค่เป็นแนวทาง ของฉลากกินแบ่ง ของรัฐบาลหรือว่าแนวทางของงวดวันที่17มกราคมพ.ศ. 2565ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของป้าอ๋อยเนาะครับผมเนาะให้ถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเฮงๆปังๆกันปี66นี่ครับผมเนาะเอา สวัสดีครับ